ไปไม่ได้ที่ลูกหลานของเทพเจ้าจะไม่มีความทรงจำเมื่อ 3 ปีที่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเลือดประเภทนี้ที่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นต้องเปิดผนึกมีแนวโน้มจะเป็นทายาทหลักที่สุด ในฐานะที่เป็นวัตถุสำคัญของการเพาะปลูก ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์มักจะอนุญาตให้วิญญาณของลูกแรกเกิดไปที่ interface อื่นเพื่อสัมผัสประสบการณ์ผ่านวิธีการลับ เจ้าเยซีกำลังคิดอะไรอยู่ทำไมจู่ๆถึงไม่พูดอะไรเลย เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ของโหลอินในเวลานี้ถูกบังคับโดยประสบการณ์จิตวิญญาณขัดจังหวะ เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดตาประทับถูกโยนลงไปในรอยแยกของเวลา รอยแตกนี้เพิ่งตกลงไปในภาคเหนืออีกครั้ง ข้าไม่สนใจครอบครัวและภูมิหลังของข้า และข้าไม่อยากมองหามันเลย มันมีแนวโน้มที่เจ้าจะผิดหวังอย่างมากแม้แต่ เฮ้ เจ้าเยซีทำไมเจ้าถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะ ไอ้เจ้านี่ เจ้าไม่รู้ได้ยังไงว่าทำไมราชินีถึงคุกเข่าลงหาเจ้า ก่อนที่ต้นไม้โลกจะเริ่มต้นใหม่ หากต้นไม้เป็นวิญญาณเคารพพระเจ้าซึ่งเป็นธรรมชาติและชอบธรรม ถ้าจักรพรรดินีลัวมู่ดูเหมือนนางฟ้าล่ะก็ เจ้าจะไม่หวั่นไหวเลยเหรอ ฮะ หน้าตาดีงั้นเหรอ มันดูดีไม่ใช่เหรอไง ต้นไม้มีหน้าตาดีด้วยงั้นเหรอ อ้าว นี่ แน่นอนว่าเขาเป็นชายที่หน้าเหม็นมาก และเขาไม่มีสุนทรีศาสตร์เลย เดินทางมาถึงทางเหนือสุดแล้ว มาเลย เริ่มการฝึกกัน ความแข็งแกร่งงานแรกของเจ้าคือ ทุบหินเย็นทั้งหมดในบริเวณนี้ อะไรนะ ทุบมันทั้งหมดเลยเหรอ ใช้สิ่งนี้ซะ อะไรนะ ทำลายหินด้วยไม้ไผ่เนี่ยเหรอ เจ้าพูดจริงงั้นเหรอ การทำลายหินด้วยดาบอ่อนเป็นกระบวนการที่จำเป็นสำหรับทักษะการใช้ดาบอันประณีต หากไม่มีดาบอ่อนแล้วก็ไม้ไผ่ก็เช่นเดียวกัน แต่นั่นไม่ธรรมดา หินเป็นหินเย็นที่มีความหนาแน่นสูง ซึ่งได้รับการขัดเกลาด้วยค้อนหลายพันอันนะ เจ้าไม่ใช่ลูกมนุษย์ธรรมดา มังกรถูกตะปูบนหลังของเจ้า เจ้ายังกลัวหินเย็นนี้อีกงั้นเหรอ ชิก็ได้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการฝึกฝนของเจ้า ข้าได้ย้ายหินเย็นทั้งหมดให้เจ้าแล้ว เจ้าจะฝึกฝนได้อย่างดี ฮ่า อะไรกันเนี่ย ข้าไม่สามารถตัดมันออกได้เลย ดำเนินการฝึกฝนต่อไป ข้าเสียใจมาก เจ้าคงไม่มีความเห็นอกเห็นใจข้าเลย ถ้าท่านปู่พ่อบ้านอยู่ที่นี่ล่ะก็ ข้าจะให้เขาดุเจ้าแน่นอน ท่านปู่พ่อบ้านของเจ้าน่ะ ไม่กล้าดุข้างั้นหรอก ไปกันต่อ ไม่นั้นข้าจะทุบตีเจ้านะ เจ้าไม่สามารถดูแลเด็กแบบข้าได้เลย เจ้าช่างดุร้ายมาก ข้าไม่ได้ให้กำเนิดเจ้าออกมานะ แล้วใครจะคิดว่าเจ้าจะอ่อนแอเช่นนี้ ยังข้ายังเป็นลูกของเจ้าอยู่ไหมใครไม่ใช่ลูกอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยู่ที่นี่ไหม เจ้ายังคงถูกไล่ล่าในศูนย์อาณาจักรวิญญาณในวัยเด็กของข้านะ ใช่แล้ว เจ้ามีความสุขมากกว่าข้า เมื่อตอนที่เจ้ายังเป็นเด็ก พี่ม้าเป็นกู่งงงวยและผิดหวังคะแนนบวก99เจ้าพี่ม้าเป็นกู่ดูเรื่องตลกของข้าอยู่สินะ2 เดือนต่อมา มันมาถึงตอนนี้แล้วสินะ ฮะอะไรน่ะข้าทำได้แล้ว เยี่ยม เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าลุยต่อเลย เจ้ายังมีหินอีก 88,888 ก้อน เจ้าเยซีไร้มนุษยธรรม ทุกวันนี้ข้าใช้เวลาไม่ได้เลย ครึ่งปีต่อมา หลังจากครึ่งปีผ่านไปแล้ว ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จ ข้าต้องทานอาหารให้อร่อยนะ พ่อครัวคือจิตวิญญาณของพ่อครัว งีบหลับหลังจากการปรุงบะหมี่หม้อนี้ มันมีความสุขมากจริงๆ ยังไงก็ตาม ข้าจะบอกลาเจ้าเยซีในความฝัน <laughs> เจ้าพี่ม้าเปียงกู มากินบะหมี่กับข้าด้วยสิ เจ้าเยซี เจ้าหลับอยู่หรือเปล่านะ ข้าจะเข้าไปสู่ความฝันของเจ้าแล้วนะ โหแร่คริสตัลเยอะไปหมดเลย เฮ้ย เจ้าเยซี เจ้าคิดทำอะไรเนี่ย เจ้าออกไปซะ เจ้าอย่ามารบกวนข้า ข้าจะไม่นอน เอ๊ะ โห ถูกตอบโต้กลับ นี่เจ้าทำร้ายข้า ใครให้เจ้าเข้าไปในความฝันของข้าอีกครั้งกันล่ะ เจ้าเยซี เจ้ากำลังจะดึงกระดูกสันหลังของข้าออกนะ ตั้งแต่การกล่าวของเยซี เขาช่วยข้าดึงออกจากเมืองอื่น ผู้ดิง ข้ามักจะรู้สึกว่าด้านหลังแปลกๆ เจ้าคนเกียจค้าน ออกเดินทางกันตอนนี้เลย และฆ่าวิญญาณชั่วร้ายกันเถอะ เช่นเดียวกับโซ่สีดำแปลกๆนั่น ข้าไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงในอดีตไหม แต่ข้ารู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่มีความรู้สึกของสิ่งแปลกปลอม เหมือนผลิตภัณฑ์คู่หูมันเป็นอาวุธวิญญาณหรือไม่ หลี่ซินหยวนเป็นวิญญาณคู่ข้าเหมือนกันไหม มันเกิดโซ่ไฟฟ้านั้นแปลกเกินไป ทำไมเจ้าถึงอยู่ในความงงงวยเช่นนี้ ตามข้ามา ไปที่อาณาจักรวิญญาณกัน สถานที่อาณาจักรวิญญาณอยู่ข้างหน้าแล้ว ลมหายใจชั่วร้ายพวกนี้ช่างน่าดูจริงๆ เจ้ารู้ไหมทำไมที่นี่ถึงไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ เพราะว่ามันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว คนชราถึงจะไม่มากันหรอก ที่นี่เคยเป็นประเทศที่มีหิมะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของตระกูลฮั่นหมิงด้วย แต่นานมาแล้วมีความบ้าคลั่งของความชั่วร้าย และคนชั่วร้ายนับไม่ถ้วนวิ่งผ่านออกมาจากแดนวิญญาณ และสังหารคนทั้งประเทศ ดังนั้นความชั่วร้ายที่นี่แข็งแกร่งมากเลยงั้นเหรอ พวกเขาคือคนที่สามารถทำลายตระกูลฮั่นบิงได้ใช่ไหม เจ้าจะรู้ถ้าเจ้าลองทดสอบมันตามข้ามา ฮะ แสงอยู่รอบนอกของโลกวิญญาณมีความชั่วร้ายมากมาย โอ้พระเจ้า สถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โหโหมนุษย์งั้นเหรอ ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะมีมนุษย์เข้ามา มันน่าอร่อยซะจริง ข้าอยากกินมนุษย์ ข้าคิดจริงๆว่าเจ้าวิญญาณพวกนี้จะไม่กินพวกมนุษย์เลยนะ ฮ่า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  ความชั่วร้ายนั้นมองไม่เห็นและความรู้สึกของการตัดมันแตกต่างจากการตัดเนื้อของบนหนังมนุษย์ในพื้นที่วิญญาณความชั่วร้ายระดับต่ำบนขอบนั้นอ่อนแอในประสิทธิภาพการต่อสู้เจ้าพวกนี้แค่ฝึกฝนใช่ไหมในที่สุดข้าก็พบว่าความรู้สึกคือกุญแจสำคัญในการฆ่าวิญญาณไม่ใช่พลังแต่เป็นการระบาดชั่วขณะเข้ามาอีกครั้งเลยข้าจะฆ่า ทดลองบทลงทัณฑ์สายฟ้าให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสท่าใหม่ของข้าซะ การฆ่าปีศาจพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้ววันนี้ข้าจะฆ่าให้พอใจเลย เจ้าอย่าเข้าไปรบกวนเธอเลย ถ้าหากว่าเจ้าพยายามมากขึ้นแล้วก็เจ้าจะถูกลากเข้าไปด้วย <coughs> มันจบแล้วข้าดึงอันใหญ่ออกมาช่วยข้าด้วยเยซี มาสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์เกิดมาเพื่อยับยั้งความชั่วร้าย พี่ม้าเปียงกู ไอ้เหี้ย ข้าก็คิดว่าพี่มาเปียงกูจะต่อสู้กับวิญญาณร้ายแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้เอาดาบของเจ้ามาให้ข้า เจ้ารับไปเย่ซี ยกดาบพลังด้วยเลือดหลี่กุย โห เยี่ยมไปเลยพวกเราชนะแล้ว เหลียวเหลียวเหลียวเด็กๆของเจ้าไม่ได้พูดถึงศิลปะการต่อสู้แต่จริงๆแล้วเจ้าเรียกพวกเขาว่าพ่อแม่ข้ามีพ่อแม่ด้วยใครกลัวใครกันแน่เจ้าอยู่ในเขตชานเมืองของแดนวิญญาณนี้แค่ฆ่าวิญญาณชั่วร้ายระดับต่ำรอให้เจ้าฝึกดาบและฟ้าร้องถูกรวมเข้าด้วยกันพวกเราจะออกเดินทางกันอีกครั้งและพวกเราจะไปต่อกันที่ไหนหรออาณาจักรเลนัน <coughs> นี่เจ้าเยซีเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าทำไมเจ้าไอเป็นเลือดออกมา การกระแทกเล็กๆสองก้อนบนหน้าผากของเจ้าไม่ใช่เนื้องอกร้ายใช่ไหมเนื้องอกคืออะไรงั้นเหรออย่าพูดเรื่องไร้สาระรีบไปฝึกฝนดาบได้แล้วอ๋องั้นเจ้าก็พักผ่อนให้เพียงพออย่าทำให้ข้าป่วยไปด้วยละกัน7 วันต่อมาณดินแดนวิญญาณใกล้เสร็จแล้วออกเดินทางกันต่อเถอะตกลง ข้าเตรียมรถมาให้เจ้านะเจ้าอย่าเดินเลยเจ้าถนอมร่างกายดีกว่า เจ้าเย่ซีดูอ่อนแอเกินไปแล้ว แต่อย่าตายในวินาทีถัดไปละกัน ข้าจะรีบไปทับรถม้าให้เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ <coughs> เจ้าต้องเตรียมรถม้าให้ข้าจริงๆนั่นเหรอ ข้าต้องเริ่มสร้างรถม้าแล้ว พี่ม้าเปียงกูไปเอาฟืนมาให้ข้าหน่อย เปียงกูตื่นเต้นคะแนนบวก 99 ขนาดของชิ้นนี้เหมาะสำหรับการทำเลย และการเตรียมไม้เกือบจะพร้อมแล้ว 32% 2 ชั่วโมงต่อมา เจ้าเย่ซีเร็วเข้า ตะเดน ดูสิเป็นไงรถเปิดประทุนเลยนะที่ข้าทำให้เจ้าฮะดีจัง เมืองดาวเฟิง เมืองหลวงของอาณาจักรฮั่นเหลียว รอข้าอยู่ที่นี่ก่อน ข้าจะไปหารถม้าที่สะดวกสบายกว่านี้ โห นี่คือลูกชายของใครกัน เขาหล่อมากเลย <coughs> เจ้าไอเป็นเรื่องงั้นเหรอ เป็นความงามที่ป่วยจริงๆ องค์หญิงที่สามฮั่นเหลียว ไอวะ มาเถอะ พาเขากลับไปที่บ้านขององค์หญิง และปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนโปรดของผู้ชาย รับทราบขอรับ ข้ามีครอบครัวแล้ว มันเป็นพรของเจ้าที่ชอบข้าในวันนี้ ครอบครัวของเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมด และเจ้าจะเป็นของข้า จับสุภาพบุรุษคนนี้ให้ข้า พวกเจ้าอย่ามาแตะต้องเขานะ เจ้าเด็กนี่มาจากไหน ออกไปซะ ข้าอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว เขาคือพ่อของข้า